ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องของ faii chada ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับการแต่งหน้านะคะ เนื่องจากว่าได้ palette ตาใหม่ๆ ก็เลยอยากแต่งเลยนะคะ เพราะว่า palette ตาอันนี้คือมันสวยมากจริงๆทุกคนอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะคะ ก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ขอหนึ่ง subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ไปเลย โอเค เก็บผมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ใส่อันนี้ก็คือคอตันนะจ๊ะ คอตันเวอร์ ช่วงนี้น่าจะมีรอยนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไปกดสิวมานะคะ ทุกคน แล้วก็รอยยังไม่หายไปนะคะ แต่ว่าผิวหน้าก็คือละเอียดขึ้น สุดยอดบอกเลยสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะฟ้าก็จะใช้เป็นของ Tarte นะคะ เบอร์ ยี่สิบสอง เอ็น นะคะ สี Light Neutral นะคะ ดูสีเห็นไหมว่าตาช้ำขนาดไหนนะคะ ลงไม่ต้องเยอะมาก นี่เห็นปะมันจะมีรอยรอยอยู่ ตรงไหนมีรอยก็ปิดลงไปเลย โอเคจ้ะ จะทั้งหน้าแล้ว <laughs> รอยเยอะมาก เป็นจุดดำๆเต็มไปหมด เดี๋ยวใต้ตาเนี่ยก็จะใช้มือนะคะ ในการ tap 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 นะ เวลา tap นะคะ ทุกคนอย่าแบบอย่าถูแบบนี้นะคะ ใช้วิธีการแบบ tap tap เอา ใครที่ใต้ตาคล้ำมากๆ หรือว่ามีริ้วรอยใต้ตา เวลาใช้คอนซีลเลอร์แล้วเออ มันปิดไม่ค่อยมิด หรือว่ามันดูเทา มันดูตกร่องอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าพยายามว่าเลือกสีที่มันกลืนไปเลยแบบนี้นะ คือส่วนตัวฝ้ายอยากจะเลือกให้มันสว่างกว่าผิวประมาณครึ่งเฉดนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้เป็น feel แบบไฮไลท์ไปในตัวแบบว่าให้มันสว่างแบบให้มันแบบพุ่งออกมาอะไรเงี้ย ก็อาจจะหนึ่งเฉดแต่ว่าฝ้ายว่าแบบกลืนๆไปเลยดีกว่านะคะ ทับ cushion มาช่วยตรงอื่นๆหน่อย หลังจากนั้นนะคะก็ลง cushion นะคะ วันนี้จะใช้เป็น cushion นะ จะใช้เป็น cushion เนื้อ matte นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ matte แห้งขนาดนั้นนะ เห็นปะเนี่ยสีมันดีมาก คือมันกลืนกับผิวฝ้ายเลย ทุกคนเห็นตอนฝ้ายแตะปะเห็นปะมันยังมีความเงาเงาของผิวอยู่ก็เลยชอบนะคะ คือฝ้ายไม่ได้เป็นคนที่หน้ามันขนาดนั้น แต่ว่าเหงื่อออกง่ายแค่นั้นเอง โอ้ยไม่กล้าลงคอเลยอ่ะกลัวโดนเสื้อ เนียนอยู่ปะ ก็เนียนอยู่นะ อืม สีรองพื้นมีความดีงาม ลงแป้งเลยนะคะสำหรับแป้งฝ้ายก็จะใช้เป็นของโบนี่นะคะ อันนี้เนี่ยคุมมันได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีนะเพราะอยากให้ผิวมันแบบละเอียดแบบเนียนๆนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะฝ้ายใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะสำหรับผิวขาวเหลืองนะจ๊ะ ก็ใช้กับแป้งพุ่มใหญ่นะจ๊ะทุกคน แตะแตะแตะไปเลย อันนี้ก็คือแป้งจะเหลืองมากนะจ๊ะดูดิ เหลืองขึ้นมาทันทีทันใด ขนาดแบบลงแบบนิดเดียวอะทุกคนแต่มันเนียน เนียนมากป๊าบนะคะ มาต่อไปนะคะ เขียนคิ้วเลยนะจ๊ะ เขียนคิ้วก็ใช้เป็นที่เขียนคิ้วฝุ่นนะคะ ของน้องชัดนะจ๊ะ ตัวเดิม ทุกคนสังเกตว่าว่าคิ้วฝ้ายมันแหว่ง คือแบบเนี่ยดูดิ เห็นปะคือการคิ้วเองแล้วก็แบบว่ามัวแต่แบบเพลินนะแล้วมันก็ฟึบไปเลยตรงนี้เห็นปะเสียใจมาก คิ้วก็คือแบบเส้นเล็กไปเลยนะคะ เขียนตามคิ้วทุกคนได้เลยนะคะ คือเวลาเขียนคิ้วฝ้ายจะพูดไม่ค่อยได้ทุกคน เพราะฉะนั้นขอแป๊บหนึ่ง กะขนาดคิ้วไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะมันหายไปแบบ ได้หรือยังเท่ากันยังโอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นข้างนี้มันจะโกงไปนิดนึงป่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะแบบว่าไม่ต้องตั้งใจเขียนมาต่อไปก็มัสคาร่าคิ้วนะคะใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็คือยังชอบอยู่นะก็หวีไปเลยค่ะหวีหวีจนขนคิ้วเปียกอะทุกคน ขนคิ้วอะต่อไปนะคะก็จะมา contour หน้ากันเลยนะใช้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ หัวเม่งหัวเม่ง ตรงนี้ก็คือลดปีกจมูกไปโอ้โหพุ่งแล้วพุ่งแล้วจมูกมาจ้ะต่อไปนะคะทุกคนไฮไลท์เลยดีปะไฮไลท์เลยแล้วกันนะคะวันนี้จะใช้เป็นของ Fenty Beauty นะคะใช้สีแบบด้านนี้นะคะให้มันเป็นแบบว่าไม่ทองมากนะแล้วก็จะลงแค่ช่วงนี้พอแบบให้มันเงาเงาอย่าลงเยอะนะหนังปลาทูบอกเลยตัวนี้สุดปังมากนี่ลงกระจับปากไว้ด้วยเลยให้มันเป็นเงาเงาเฉยๆเห็นไหมอะ อ่าประมาณนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นงานตานะคะทุกคนเพิ่งซื้อ palette นี้มาเป็นอันจิบน่ารักมากสีดีมากก็เลยอยากเอามาแต่งเนี่ยค่ะคือที่มาของอยากทำ how to นี้นะคะกับเครื่องสำอางอันนี้นะอันนี้จะเป็น mini eyeshadow palette นะคะจาก NARS นะคะเอาให้ดูแบบสองสีแบบจุกๆนะคะเป็นสีกากเพชรจุกๆน่ะทุกคนดูดิคือสีมันแบบอื้อหือแม่เจ้าไม่ไหวแล้วนะคะต้องแต่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราซูมตานิดนึงก่อนเดี๋ยวมีขี้ตาปะวะเดี๋ยวทุกคนเห็นซูมตาเข้ามาทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะคะนั่นเลอะไปแล้วหนึ่งกลุ่มซูมจ้ะซูมจ้ะสีแรกที่ไฟจะลงนะคะทุกคนก็จะเป็นสีกลางนะคะเป็นสีส้มอันนี้เห็นไหมนี่นี่นี่โอเค แล้วก็จะคัดเบ้าด้วยสีนี้นะคะแล้วก็จะวิงวิงด้วยแล้วก็ลงไปให้เต็มเต็มตาเลยทาไปเลยเห็นปะหูสีติดดีมากสีสวยจริงบอกเลยทาไปทั้งเปลือกตาเลยนะคะเราจะไม่มีการบล็อกตาใดๆทั้งสิ้นนะตัวนี้จะเป็นสีส้มแบบพีชพีชหน่อยนะคะทุกคน ก็คือฝ้ายจะลงน้ำหนักไปที่แบบตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นเชิงขัดเบ้านะก็คือทาทั้งเปลือกตานั่นแหละอืมประมาณนี้ตาสองข้างฉันแบบไม่เคยเท่ากันเลยต่อไปนะคะก็จะใช้สีชมพูอันนี้นะมาลงบริเวณแบบขอบตาอย่างนี้นะคะทุกคน ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลงที่ตาล่างด้วย ต่อไปนะคะก็จะใช้วิงวิงนะคะทุกคนสีสีทองนะคะ ใครหา palette เล็กๆอยู่นะแล้วแบบแต่งได้เยอะๆนะแนะนำอันนี้เพราะสีทองอันนี้ก็คือแบบทาปืดเดียวได้เหมือนกันแล้วก็ใช้วิงวิงนะคะวิงวิงสีชมพูใช้ให้ครบทุกสีบอกเลยมาตวัดตรงช่วงนี้นิดนึงนิดเดียวพอ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้อายไลเนอร์แบบที่เป็นอายไลเนอร์แบบหัวดินสอนะคะทุกคนสีน้ำตาลนะคะเราก็จะมาลงตรงช่วงนี้นะแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เขียนเลย ต่อไปนะคะทุกคนฝ้ายก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะใช้เป็นที่เขียนคิ้วเมื่อกี้ก็ได้นะคะเราจะมาทาตรงช่วงนี้นิดนึงเมื่อกี้ที่เราบอกว่ากรีดอายไลเนอร์ไปนะระบายไปเลยคือไม่ให้มันเป็นเส้นจนเกินไปต่อไปก็ดัดขนตาไว้ก่อนนะคะวันนี้จะติดขนตาปลอมด้วยนะ เดี๋ยวขอแบบเพิ่ม dolly eye ให้ใต้ตาใต้ตาอืมเพิ่ม dolly eye ใต้ตานิดนึง อ่าประมาณนี้เห็นปะอู้ตาตุ๋ยมากแม่ ปัดแก้มเลยนะคะ ปัดแก้มวันนี้จะใช้เป็นของ Peripera นะคะ เบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคน สีนี้เป็นสีกุหลาบกุหลาบแบบน่ารักมากๆจริงๆนะ เอาจมูกให้แดงๆด้วยนะคะ อืมดูดิทุกคนมันแบบดื้อมาก งานปากกันเลยจ้ะ ลิปมันลงแล้วลงแล้วนะจ๊ะ ก็ใช้เป็น Golden Rose นะคะ Matte Lipstick Crayon นะคะ เป็นเบอร์สิบสี่นะ ที่ไฟชอบเอามาลองพื้นปากนะคะ ทุกคนลงไปเลยจ้า เรียบร้อยต่อไปก็สีลิปกันเลยจ้ะใช้ของ Lily by Red นะคะทุกคนเป็น Velvet Tint นะคะ เบอร์ศูนย์ห้านะคะ อันนี้สีมันจะเข้มนิดนึงให้แนะให้แนะนำว่า แนะนำว่าค่อยๆแบบว่า tap tap เกลี่ยๆนะคะทุกคนแต่สีแอบน่ารักอยู่เนี่ย ต่อไปนะคะเพิ่มความฉ่ำนะคะด้วย gloss นะคะ ใช้เป็นของ Baby Moon Glossy นะคะ อันนี้นะคะทุกคนเห็นปะมันวิงมากเลยอะ โอเคทุกคนนี่ก็คือเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เหลือทำผมแล้วก็ไปติดขนตานะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือคิ้วตาปากพร้อมแล้วแก้มพร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมไปแล้วนะจ๊ะไปไหนก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวกลับมานะคะ ทุกคนแป๊บหนึ่งค่ะอ่ะโอเค แต่งเสร็จแล้วทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตั้งใจแบบว่าอยากให้ผมแบบตรงๆเลยนะคะ ดูดิคือแบบเพิ่งตัดผมมาเท่านี้ตอนนี้ก็คือยาวมากเป็นคนผมยาวเร็วมากนะจ๊ะอ่ะลุคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ happy แล้วก็ชอบในลุควันนี้กันที่ฝ้ายตั้งใจเอามาแต่งให้ทุกคนนะ ขอตัวแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ